อภิจิเวเวลิงตันนะครับ อานนท์ชัยบุตรครับ เล่นกองหน้าครับ อีกท่านหนึ่งครับศักดิ์ก้องภพสุขประเสริฐผู้รักษาประตู นี่บอลยโสธร เอฟซี ท่านดรสถิรพรนาคสุข นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร นายกสมาคมกีฬาแห่ง
ก่อนอื่นต้องขอบคุณสื่อมวลชนและ แฟน ฟุตบอล และผู้มีใจรักในกีฬาฟุตบอลทุกท่านได้มารวมตัวกัน ดำเนิน กิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล ต่อไปนะครับซึ่งสโมสรยโสธร เอฟซี ปีนี้เราได้ผลพวงจากเด็กเยาวชนของเราที่เราเก็บตัวมาหลายปีนะครับเราได้ฝึกซ้อมกันมาจาก ยูทของเรานะครับปีนี้ สถานการณ์โควิดทำให้รายได้น้อย ทุกทีมต้องประหยัดซึ่งยโสธร เอฟซี ของเราก็ประหยัดแต่เราจะใช้เด็กของเราในการ เล่นเพื่อที่จะ ให้ชาวยโสธรได้รู้ว่าเด็กของเราก็มีความสามารถนะครับ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยว จะมีท่านอื่นๆพูดต่อไปนะครับซึ่งเด็กชุดนี้เราคิดว่าน่าจะทำได้ดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณท่านขวัญพันธ์เชื้อวณิชครับ ท่านผู้จัดการ
ภูมิใจมากที่ วันนี้ พวกเราได้มาร่วมด้วยช่วยกันใน ในเกมกีฬาที่เราจะต้อง ไปร่วม
นะครับ ผมในฐานะนะครับ นายก สมาคมกีฬาด้วยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโส
ตามด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่ลืมที่จะส่งคลิปส่งคำอวยพร อธิษฐานให้ทีมจังหวัดยโสธรมีชัยชนะอยู่ตลอดแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับก็หลายท่านที่ผมอาจจะพูดชื่อไม่หมดก็ขอบคุณที่พวกเราร่วมสร้างเด็กๆในจังหวัดของเราให้มีชื่อเสียงต่อไปในภายภาคหน้านะครับแต่ยังไงผมก็คงจะไม่ทิ้งจังหวัดผมอยู่แล้วนะครับเราจะร่วมสู้ไปด้วยกันหลังจากที่เราพักผ่อนกันมาเกือบหลายเดือนที่มีโควิดมา คุกคามพวกเราปีนี้ก็เปิดให้ชมฟรีนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ของจังหวัดของตัวเองก็อย่าลืมไปเชียร์กันนะครับนัดแรกเราก็จะเจอกันที่สารคามใช่ไหม ใช่ใช่ครับสารคามนะครับก็ที่ที่ที่ไหนนะ ส่วนเป็นที่ยโสธรเลยนะครับก็อย่าลืมมาชมกันครับก็ชมฟรีวันที่ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็คงจะสั้นๆเท่านี้ครับพวกเราสู้ๆนะครับ
ขอบคุณคุณแชมป์ครับขอบคุณครับกับสวัสดีครับท่านประธานสโมสรพี่หม่ำแล้วก็ท่านนายกอบจท่านนายกเทศบาลแล้วก็รัฐมนตรีและผู้บริหารทีมยโสธรทุกคนครับดีใจครับวันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของยโสธรนะครับนะผมก็เดินทางไปเชียร์มาทั่ว ทั่วโลกนะครับนะฮะแน่นอนครับทุกคนมีทีมฟุตบอลอาจมีทีมฟุตบอลอยู่ในสายเลือดว่าทีมสโมสรนั้นดังๆในใจของท่านแล้วที่ท่านชื่นชอบนะครับและจะมีทีมชาติไทยที่เป็นขวัญใจพวกเรา แต่ที่สำคัญครับอยากจะขอฝากทีมน้อยๆของพวกเราก็คือ ยโสธร เอฟ ซี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านครับยโสธร เอฟ ซี ยโสธร เอฟ ซี ยโสธร เอฟ ซี ขอบคุณมากครับ
อ่ะครับ ท่านสุดามีไหมครับ
ฝั่งฝั่งที่ถามอยู่เรื่อยๆฝั่งที่ถามผมมั่นใจแบบนั้นนะครับก็ถามว่าที่หนึ่งในสามเนี่ยผมมั่นใจทุกทุกทุกครั้งนะครับ ผมก็อวยพรทุก
สี่ action
ครับก็อย่าลืมนะครับวันที่สี่นี้นะครับบ่ายสี่โมงครับที่สวนพญาแถนทีมยโสธรเอฟซีกับกากามยูไนเต็ดนะครับสารคามยูไนเต็ดเจอกันครับบ่ายสี่โมงเย็นนะครับอย่าลืมครับชมฟรีนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับก็เป็นกำลังใจกับลูกหลานของท่านยโสธรเอฟซีเจอกับกากาม ยูไนเต็ดครับ ครับสารคามยูไนเต็ดนะครับอ่ะเจอกันครับวันที่สี่นะครับครับ วันที่สี่ครับสี่ตุลาครับวันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็นที่สวนพญาแถนครับเจอกับสารคามยูไนเต็ด ยโสธรเอฟซีครับ ชนะสิครับ
เอาขอเสียงยโสธร เอฟ ซี หน่อยยโสธร เอฟ ซี ยโสธร เอฟ ซี ยโสธร เอฟ ซี
มึงไม่เจ็บคอ
ขอบคุณครับเรียบร้อย